<laughs> สนุกจังเลย มา <laughs> เล่นกันเถอะ มาเร็วๆ พี่เจ้า เล่นกันเถอะเล่นกันเถอะมาเล่นกันเถอะนี่ทำลายทำลาย เต็นเหรอ โอ้นี่สนุกจังเลยว่ะ วันนี้สนุกจังเลยว่ะ มาเลยใครก็ได้ตอนเนี้ยโตแล้ว มา มาเลยไม่สวยน่าสู้เอา อย่าลุมซิ เออ สนุกจังเลยทำลายเต็นท์ทำลายข้าวของเนี่ย โอ๊ยโอ๊ยใจเย็นๆมันตีมันตี มึงมันตีฮะ มันตีฮะมึงมันบ่มึงมักกันบ่มึงมักอยากให้อยากหยอกกันบ่ มึงต้องเจอนี่ฮะ มักกวนตีหน่อยมึง มึงเจอแม่บ้างมานี่ฮะเอาตีฮะมึงจะได้เศร้ามันมานี่ฮะ ฮะ ฮะเอาฮะ ฮะกูรอไม่ได้นี่มาโดดแล้วมันก็ต้องนี่ไปใส่นี่ไปใส่ ลุมมันเลย ลุมมันเหนียวลุมมันอีก มันตีฮะมึงมาขยอกตีฮะเอามึงเจอมันนี่ละเอามึงเจอมันนี่ละ มันไม่เหนียวกัดแรงนี่ไม่เล่นด้วยแล้วมาช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วยอย่าลุมหนูอ้าวทำไมเราเข้าไปในนี้ไม่ได้อ้าอย่าลุมนะ อย่าลุมอย่าไม่ไหวแล้วเจ็บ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 ช่วยด้วยเจ็บหนูเจ็บ เล่นแรงอ่ะ ผมไม่สวยกันเล่นแรงพี่เหนียวกันเล่นแรงไหมพี่เจ้าอีกชิบหายแล้วกูช่วยด้วย อย่าลุมสิ
อย่าครับศึกนี้พ่อไม่เกี่ยว
หยังกูก็อยากเล่นน้ำเนาะ หยังกูก็อยากหยอกน้ำอย่า หยอกน้ำไม่ได้เว้ยเอากัดเต้นแมงก็ได้วะเจ้า เจ้า บักเจ้าเต้นพ่อ เอาต่อเอาละ ไม่ไม่สวยเล่นแรงอ่ะ เออไม่เอาไม่สวยเล่นไม่สวยจะทับสิ แม่งไอ้บ่ให้กูเล่นกูเล่นผู้เดียวก็ได้ดอก เล่นผู้เดียวเล่นผู้เดียวเปรี้ยวหัวใจ เล่นผู้เดียวเปรี้ยวหัวใจลูกบ่ให้เล่นน้ำเมียบ่ให้เล่นน้ำน้องบ่ให้เล่นน้ำเล่นผู้เดียวเปรี้ยวหัวใจเล่นผู้เดียวโอ้ยเบิ่งหลวกก็เจ้าเล่นหยอกกันเห็นปะมาจะหยอกไอ้หยอกน้ำเนี่ย เอ้ยไม่สวยจะกัดหางสิ อย่ากัดหางสิมันเจ็บนะตรงหางเนี่ย อ้า เสียด้วย สู้ตายนะคะอือเล่นน้ำอือนี่มึง หนีมึงหนีตากูแล้วบักเหนียวตากูหยอกมันขึ้นนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าอย่าอย่าทะเลาะกันอย่าอย่าอย่าสู้สองตัวเนี่ย โอ้หยอกกันย่ำเลยเอาจริงย่ำนั่น โอ้แล้วสิบมวน ปอบทั้งสิ้นมึงเอ้ย ลูกกับพ่อลูกหลานกับพ่อหลานผัวกับพ่อผัว เมาให้กูเว้านี่มึงได้ยินมึงฟังบ่นี่มึงฟังบ่นี่มึงมาหยอกกับกูนี่มะ หยอกกับลูกแล้วมึงกัดมึงสู้กูได้ตีฮะ สู้เมียตี มาพี่เหนียวเรามาเล่นกันเถอะเล่นเป็นคู่ดีกว่าเขาเล่นกันเป็นคู่กันแล้ว มา มาแบบนี้ทั้งวันก็ยังได้อ่ะบอกเลย แบบนี้ทั้งวันก็ยังได้อ่ะ มา
อย่ามาไล่อย่ามาไล่ นี่ตั้งตั้งลบลบลบชนล่มหมุนโต ปิ้ว อืมมีความสุขจะว่ามันนี่เมียหยอกนำ